สำหรับกระเป๋าใบนี้นะคะ เราจะต่อออกมาทั้งหมดห้าชิ้น แล้วเราก็จะมาวางแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะเชื่อมด้านข้างๆ เราจะมาดูวิธีต่อดอกกันนะคะ ลักษณะของต่อดอกเนี่ย เราจะต้องเอาเอ่อด้านถูกเนี่ย อันนี้นะ อันนี้ด้านถูกกับด้านถูกชนกัน เวลาเราจะทำงาน เวลาเราจะเอ่อถัก เราจะต้องอยู่ที่ เห็นไหมคะ มันจะต้องอยู่ที่ด้านใน ด้านในกับด้านในออกมานะ งงไหม อันนี้จะต้องเป็นด้านถูกกับด้านถูกเห็นไหมนะคะ อันนี้จะต้องเป็นด้านผิดกับด้านผิด เราจะเริ่มต่อโดย เอ่อ โซ่ที่อยู่ตรงกลางนะคะ เราจะต่อโดยวิธี X อันนี้โซ่เนี่ยเราจะมีอยู่แล้วสามนะคะ อยู่ตรงกลางก็คือโซ่ที่สองถูกไหม เราเริ่มต่อจากโซ่ที่สอง คราวนี้ก็เหลืออีกโซ่ที่หนึ่ง อ่ะ แทงมาโซ่ที่หนึ่งกับโซ่ที่หนึ่ง ทำคอทอมา หนึ่งครั้ง อ่ะ คราวนี้มันก็จะไม่ยากแล้ว เพราะว่าตรงนี้มันจะมีหลักที่เห็นอยู่แล้วใช่ไหมคะ แทงหลักแรก ทะลุมาหาหลักแรกของอันนี้ ทำคอทอ หลักต่อมา แทงจากตรงนี้ ทะลุนี่เลย อันนี้ก็คือต้องเป็นหลักที่สอง อ่ะ คอทอมา อันนี้หลักที่สาม หลักมันจะเท่ากันอยู่แล้วนะคะ อ่ะ ต่อมาดอกต่อมา อันนี้หลักแรก ก็มาหาดอกต่อมาก็คือหลักแรก หลักที่สอง หาหลักที่สอง แทงทะลุมานะคะ ทำคอทอหรือ X มา แทง นี่มาทะลุนี่เลยอันนี้หลักมันจะเท่ากันอยู่แล้วนะคะ อ่ะ ทำแบบนี้มา อันนี้เราจะต่อไม่ยากนะคะ เพราะว่าลายบังคับด้วยลาย ลายเนี่ยมันจะหลักตรงนี้มันจะเท่ากันอยู่แล้ว เราก็แค่เชื่อมตรงหัวหลักมันแค่นั้นเอง อ่ะ นะคะ เชื่อมตรงหัวหลักโดยใช้วิธีคอทอหรือ X เชื่อมมาให้สุดนะคะ เราเชื่อมมาให้สุดจนถึงโซ่ มาดูลักษณะของงาน ลักษณะของงานเมื่อเราเชื่อมเสร็จแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้ เราก็เชื่อมอย่างเอ่อเป็นแผ่นตาราง ที่ครูได้ ได้ให้ดูตั้งแต่ตอนแรกนะคะ อ่ะเชื่อมมาแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันนะ หลังจากที่เราเชื่อมนะคะ ลักษณะของงานที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้คือด้านในนะคะหรือด้านที่ผิด อ่ะอันนี้ก็จะเป็นด้านนอก หรือด้านที่ถูก อ่ะคราวนี้นะคะเราก็จะมาต่อหลังจากที่เราได้แบบนี้ เอาด้านในขึ้นมา อ่ะอันนี้ด้านในนะเราก็จะเชื่อม ส่วนที่เหลือตรงนี้ติดกัน อ่ะเรายกมาเชื่อมอย่างนี้เลยนะ นะคะเชื่อมแบบนี้ให้ติดกัน เราจะเชื่อมทุกด้าน เราจะเชื่อมทุกด้านให้ติดกัน แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันนะคะ หลังจากที่เราเชื่อมทุกมุมเข้าด้วยกันนะคะลักษณะของงานที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้ อ่ะอันนี้คือลักษณะของงานที่ได้นะคะ คราวนี้เราจะมาต่อกัน ขึ้นต้นด้วยโซ่สามค่ะ พอหนึ่งคอ ลงนี้ หนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้ง พอหนึ่งคอลงช่องถัดมา หนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้งครบสามลงช่องถัดมา หนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้งครบสามลงช่องถัดมา ลงมาเราจะมาเจอกันตรงนี้นะคะ เราลงมาเจอช่องตรงนี้ ให้เราลงแบบนี้ หนึ่งครั้ง ลงเข้ามาในนี้ หนึ่งครั้ง ลงนี้ หนึ่งครั้ง อันนี้จะได้สามหลัก หลังจากนั้นก็มาลงปกติ หนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้ง อ่ะ ในช่องแบบนี้ลงปกตินะคะ ก็คือลงช่องละสาม อ่ะ ตกกล้องไหมเนี่ย แต่พอมาตรงนี้ระหว่างนี้ให้เราลงแบบที่ครูลงเมื่อกี้ อ่ะ ถักมาเดี๋ยวครูลงให้ดูใหม่อีกครั้งนะคะ อ่า เราถักมาถึงจุดนี้อีกละ เราก็ลงตรงนี้ หนึ่งครั้ง มาลงนี่ หนึ่งครั้ง แล้วก็มาลงตรงช่อง หนึ่งครั้ง อ่ะ ลักษณะของงานจะเป็นแบบนี้ นะคะ ถ้าเป็นจุดรอยต่อลักษณะของงานจะเป็นแบบนี้ ถักวนมานะคะ เราจะเจอกันตอนที่เราจะจบแถว เราถักมาถึงช่องสุดท้ายแล้วนะคะ อันนี้เราจะลงพอหนึ่งคอหนึ่งครั้ง แล้วก็เราก็ลงตรงนี้หนึ่งครั้ง ถูกไหม อ่ะ คราวนี้ ที่เราลงโซ่สามไว้ อันนี้คือแทนหนึ่งขาของพอหนึ่งคอ เราก็มานี่เลย เรานับไปหนึ่ง สอง สาม ช่องที่สาม ดึงซีปิด อ่ะ จบงาน ลักษณะของงานที่ได้ก็จะเป็นอย่างนี้ เราก็จะได้ตรงนี้สามขาเหมือนกับตรงอื่นๆนะคะ ที่เป็นรอยต่อเห็นไหม อ่ะ อันนี้ก็สาม อันนี้ก็สามนะคะ จุดที่มันเป็นรอยรอยเชื่อมระหว่างดอกเนี่ย เราจะทำแบบนี้ หลังจากนั้นเราจะขึ้นแถวใหม่ โซ่สาม พอหนึ่งคอลงไปตรงนี้ คราวนี้เราจะลงปกติละ อ่ะ ลงช่องละสาม คราวนี้จะเป็นการลงปกตินะคะ ช่องละสาม พอเราถักมาถึงจุดนี้นะคะ เราก็ลงช่องนี้สาม แล้วก็มาลงช่องนี้ สาม อ่ะเราก็จะลงแบบนี้ เวลาจบแถวเราก็จะจบแถวปกตินะคะโดยนับมาสามช่องแล้วก็ ดึง C ผ่าน อ่ะลักษณะของการจบแถวทุกครั้งจะเป็นแบบนี้เราจะขึ้นแถวใหม่เราก็ขึ้นต้นด้วยโซ่สามแล้วก็ลงช่องเดิมไปก่อนนะคะ ในที่นี้เราจะถักให้ได้ความลึกของตัวกระเป๋าเอไลน์เนี่ยนะเราจะถักให้ได้ความลึกของตัวกระเป๋าเป็นที่ต้องการ เราอยากจะให้ตัวกระเป๋ามันลึกเท่าไหร่เราก็ถักตัวนี้ขึ้นไปนะคะเอาจำนวนแถวเป็นที่ต้องการของเราในที่นี้ครูจะถักมาอ่ะ อันนี้กี่แถวเนี่ย ครูจะถักมาสามแถว อันนี้แล้วแต่เรานะคะเราจะถักกี่แถวก็ได้ครูก็จะถักมาหยุดอยู่แค่ตรงนี้นะคะ อันนี้ประมาณสามแถว อ่ะหนึ่งสองสามนะคะ สามแถวหลังจากที่ครูได้ความ ลึกของตัวกระเป๋าเป็นที่ต้องการแล้วครูก็จะมาทำคอทอลงทุกหลัก แบบนี้เลยนะลงไปในช่องนี้เลย เราจะทำได้สองอย่างนะคะเราจะลงไปในช่องแบบนี้ก็ได้ หรือว่าเราจะลงมาตรงนี้ก็ได้ เนี่ย เราจะลงอย่างนี้ก็ได้ แล้วแต่เรานะคะเราก็จะทำแบบนี้ขึ้นไป เมื่อกี้ครูจบแถวตรงนี้นะคะ แล้วเวลาทำเราก็ทำไปเลย ทำ X หรือคอทอไปเลย อย่าลืมหาอะไรมาคั่นไว้นะคะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะกลืนมันจะมองไม่เห็น หลังจากที่เราทำคอทอนะคะในที่นี้ครูทำขึ้นมาสามแถว นะคะหลังจากที่เราทำคอทอขึ้นมาสามแถวคราวนี้เราก็จะมาแบ่งทำหูมันละ นะคะเราก็จะมาแบ่งทำหูกระเป๋าโดยที่เราใช้ตัวนี้เป็นหลักนะเห็นไหม ไอ้ตัวที่มันเป็นเส้น เส้นเชื่อมของดอกเห็นไหมคะ อ่ะเราจะเอาเส้นเชื่อมของดอกเนี่ยเป็นหลักนะคะมันก็จะอยู่ตรงจบแถวพอดี อันแรกครูจะนับมาหกช่องนะคะนับจากนี้เลยง่ายๆนับมาหกช่อง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกตอนแรกหาอะไรกัดไว้ก่อนนะ หาอะไรกัดไว้ทำเป็นสัญลักษณ์ก่อนค่ะครูจะนับมาหกช่อง อันนี้เหมือนกันอันนี้ครูก็จะนับมาจากด้านนี้หกช่องนะคะแล้วครูก็หาเข็มกัดกัดไว้ ด้านนี้เหมือนกันนะคะด้านนี้ก็ทำเหมือนกันกับด้านนี้เลยก็คือเราจะนับจากตรงนี้ เราจะดูเส้นแบ่งตรงนี้ เส้นเชื่อมสิเราจะดูจากเส้นเชื่อมเป็นหลักนะคะ แล้วเราก็จะนับมาหกช่อง อ่ะ เราก็จะนับมาหกช่อง ให้เราเช็คด้วยนะคะว่าที่เหลือข้างๆเนี่ย ที่เหลือข้างๆเนี่ยช่องมันเท่ากันไหม อ่ะนะคะทั้งสองด้านเลยหูกระเป๋าเราจะได้ไม่เบี้ยว หลังจากที่เราทำสัญลักษณ์ไว้แล้ว หลังจากที่เราทำสัญลักษณ์ไว้แล้วนะคะเราก็จะเริ่มทำหูกระเป๋า เราจะเริ่มแถวใหม่เราถักโซ่หนึ่ง นะคะ แล้วก็ ทำคอทอลง ขออนุญาตออกนิดนึง มันไม่ถนัด อ่ะเมื่อกี้โซ่หนึ่งก่อนนะแล้วก็ทำ คอทอลง กัดไว้ที่เดิมก่อน ตกกล้องหรือปะ <laughs> อ่ะเราจะทำลงไปเดี๋ยวนะสาม สี่ ห้าเมื่อกี้ครูแบ่งไว้ไว้หกช่องเนาะหกก็จะอยู่ตรงนี้ อ่ะเราทำคอทอลงนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะทำเป็นโซ่ หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้า ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ จำนวนโซ่นี้ นะคะแล้วแต่เรานะว่าเราอยากจะได้หูกระเป๋าที่ถือเนี่ย ยาวแค่ไหนนะคะอันนี้ครูสามสิบแล้วนะ ครูจะเอาสักห้าสิบ สามสิบสี่ สามสิบสามเอ็ดสามสองสามสามสามสี่ สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปด สามเก้าสี่สิบ พอยัง เอาสักห้าสิบ หนึ่ง อ่ะ หลังจากที่ครูถักได้ห้าสิบครูพอใจแล้วนะคะครูก็จะมาลงตรงนี้ ที่เราทำสัญลักษณ์ไว้เนี่ย ก็จะทำคอทอลงมา อ่ะอันนี้เราทำเป็นสัญลักษณ์ไว้นะคะ มันมีเหตุผลนะในการที่เราทำสัญลักษณ์ไว้เนี่ย อันนี้หกแล้วเราก็ทำ เราถักเลยเราถักเลยมาเลยนะคะ อ่ะเราถักให้มาถึงตรงนี้เลย ให้มาถึงตรงนี้ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกัน เราจะทำคอทออันนี้จุดที่สองแล้วนะเลยไอ้ตัวนี้มาให้มาถึงตัวนี้พอมาถึงตัวนี้นะคะเราก็ทำโซ่ขึ้นไปให้เท่ากับอันนี้ นะคะในที่นี้ครูทำห้าสิบ อ่ะดูนะว่าเราถักเลยตัวนี้มา มาถึงตัวนี้ให้ทำโซ่หูกระเป๋าขึ้นมา เมื่อเราถักได้ครบแล้วนะคะ เราก็จะมาลงตรงนี้ที่เราทำสัญลักษณ์ไว้ คราวนี้ให้เราถักวนมาจนถึงจุดจบเลย ถักวนมานะคะ พอเราถักมาจบแถวเราก็จบสี่ปกติ อันนี้เราก็จบสี่ปกตินะคะ หลังจากนั้นเราจะขึ้นแถวใหม่ก็โซ่หนึ่งก่อน แล้วก็ ถักเหมือนเดิม คอทอเหมือนเดิม อ่าคราวนี้พอมาถึงจุดนี้ อันนี้ก็ลงไปก่อน หลังจากนั้นเราก็มาลงตรง ช่องนี้นะคะช่องที่เป็นหูกระเป๋า เราจะทำคอทอลงทุกช่อง อ่ะทีนี้เรามาลงหูกระเป๋าตรงนี้แล้วนะ เราจะเพิ่มความหนาให้มันค่ะ เราจะเพิ่มความหนาให้หูกระตับกระเป๋าเรา อ่ะ ลักษณะของงานจะเป็นแบบนี้ ถักวนมาเลยนะคะ ถักวนมาเลย เราจะถักคอทอนะคะ รอบนี้ ลักษณะของงานนะคะ อันนี้เราถักคอทอไปเรื่อยๆเลยนะ จนมาถึงแถวที่สี่ อ่ะ ครูจะนับที่ว่าโซ่ โซ่ก่อนนะ โซ่นี้เป็นแถวที่หนึ่ง แล้วก็ถักแถวที่หนึ่งคอทอแถวที่หนึ่ง แถวที่สอง จนมาถึงแถวที่สาม อ่ะ จนมาถึงแถวที่สามครูพูดผิดนะคะ พอมาถึงแถวที่สาม อ่ะ ถึงแถวที่สามเราจะมาหักมุมมันนิดนึง ให้เราดูตรงนี้นะคะ แถวอื่นๆเราถักปกติตามช่องมันมาเลย พอมาถึงแถวที่สามเราจะมาหักมุมตรงหูกระเป๋านิดนึงก็คือว่าเราดูตรงนี้เป็นหลักนะคะ เนี่ยดูตรงตรงจุดนี้เป็นหลัก ให้มันเหลือหนึ่งแล้วก็ตรงกลางแล้วก็หนึ่งข้างละหนึ่งเห็นไหมเราจะหักหูกระเป๋าโดยเราทำทาลงปลายพันขึ้นมา อย่าเพิ่งรวบ อ่ะ อันที่สอง อันที่สามแล้วจึงรวบ หลังจากนั้นเราก็จะถักปกติสำหรับแถวนี้นะ อ่ะ ลักษณะงานที่ได้จะเป็นอย่างนี้นะคะ อันนี้เราจะหักหูกระเป๋านิดนึงสำหรับแถวนี้ เราถักจนมาถึงนี่ เราถักจนมาถึงนี่ก็ให้ใช้ตรงนี้เป็นเกณฑ์ ก็ทำเหมือนข้างนี้นะคะ ก็คือหนึ่งยังไม่รวบ สองยังไม่รวบ สามถึงรวบ อ่ะ ถักวนมานะคะ อ่ะ ครูจะทำให้ดูอีกนิดนึง พอเราถักมาถึงนี้นะคะ เอาตรงนี้เป็นเกณฑ์ เราก็จะหนึ่งยังไม่รวบนะ สองยังไม่รวบ สามเราถึงรวบนะคะ อันนี้เราจะหักหูกระเป๋า หลังจากนั้นเราก็ถักปกติค่ะคราวนี้เราก็ถักคอทอปกติวนมาเลย ให้ได้ความกว้างของไอ้หูกระเป๋าเนี่ยเป็นที่ต้องการนะคะ เราอยากจะได้ความกว้าง ความกว้างของสายกระเป๋าเนี่ยกี่แถวเราก็ถักเอาลักษณะของงานที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ความกว้างนี้ถักเอานะ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะคะ เป็นอันเรียบร้อยสำหรับวิธีถักกระเป๋าต่อดอกแบบง่ายๆนะคะ เจอกันวิดีโอถัดไปนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ